เป็นยังไง
เริ่มแห้ง
ข้าวแช่น้ำ นี่ ข้าวควาย That's a very bad.
โอ้โหทางนี้ตาเที่ยงมันไม่เห็นเลย
<laughs> โอ้ย ตากแดดตากแดดแดดก็บ่มี มันสิเป็นมันสิงอกบ่ล่ะแม่นี่ เบิ่งน้ำนะครับ ท่วมข้าวคัก นี่ข้าวเจ้าเลยนี่ This is ข้าวเจ้า โอเคพักเที่ยงมากอะไรไม่เก็บ ข้าวใส่คุณแม่ครับผมมาจากหมองแห่งงาน น้ำท่วมข้าว นะ The water <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเก็บข้าวกันนะครับ